มีข่าวดีจากทาง GULF มาแจ้งให้ทราบค่ะ คุณยุพาพินวังวิวัฒน์ซึ่งเป็นผู้บริหารด้านการเงินของ GULF ได้เปิดเผยว่าเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา กลุ่มบริษัทย่อยของ GULF ได้เริ่มเดินเครื่องเชิงพาณิชย์สำหรับโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ชุดใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ความพิเศษของโครงการนี้ก็คือ เป็นโซลาร์ฟาร์มที่มาพร้อมกับระบบกักเก็บพลังงาน หรือที่เรียกว่า Solar BESS นั่นเองค่ะ ซึ่งเปิดดำเนินงานพร้อมกันถึง สอง โครงการเลยนะคะ โดยทั้ง สอง โครงการนี้มีกำลังการผลิตไฟฟ้ารวมตามสัญญาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เมกะวัตต์ แต่ถ้าดูที่กำลังการผลิตติดตั้งจริง จะสูงถึง สองร้อยแปดสิบแปดจุดเจ็ด เมกะวัตต์เลยทีเดียวค่ะ และข่าวดีที่สุดก็คือ ตอนนี้ไฟฟ้าจากทั้งสองโครงการก็ได้เริ่มจ่ายเข้าระบบของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หรือกฟผเรียบร้อยแล้ว ซึ่งโครงการทั้งหมดนี้ดำเนินงานผ่านบริษัทลูกที่ชื่อ GULF Renewable Energy ที่ทาง GULF ถือหุ้นอยู่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็นับเป็นอีกก้าวที่น่าสนใจมาก ๆ ในการรุกตลาดพลังงานสะอาดของ GULF เลยนะคะ